สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋อง ผมจะบอกเคล็ดลับแล้วก็แนะนำวิธีในการที่เราจะได้เป็นอ๋องนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับผมนี่นะครับอ๋องที่ผมได้เป็นก็คืออ๋องจื้อหวนครับอ๋องจื้อหวนเนี่ยจะได้มาจากการที่เราชนะภารกิจทักษะครับผมมากที่สุดในเซิร์ฟเนี่ยครับผมได้มาเมื่อวานนี้ครับผมนี่นะครับ กิจกรรมจบไปเมื่อวานนี้อ่าเห็นไหมผมได้อันดับที่หนึ่งครับผมก็จะได้เนี่ยครับได้โออ่าชุดอ๋องนะครับผมเรียกว่าชุดอ๋องแล้วกันชุดอ๋องจื้อหวนครับผมมาจากกิจทักษะ การที่เราจะมีชนะเนี่ยชนะกิจทักษะได้เนี่ยครับอ่าเราก็ต้องมีนี่เลยตุนไว้คัมภีร์ครับผมไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ตีบวกปัญญาตีบวกยุทธตีบวกมาเอ่อปกครองตีบวกเสน่ห์ครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยก็คือต้องมีนี่ครับต้องมีห่อ อี เอ็กซ์ พี ตำราครับผมห่อ อี เอ็กซ์ พี ห่อ อี เอ็กซ์ พี ตำราเนี่ยมันจะบวก อี เอ็กซ์ พี ตำราของพลทหารให้เราเนี่ยห้าสิบแต้มแล้วก็มันจะมีห่อ อี เอ็กซ์ พี ตำราอีกอันนึงครับที่มันสามารถบวกได้ร้อยแต้มเราก็ตุนไว้ตุนไว้ตั้งแต่เป็นเด็กเลยตุนไว้ตั้งแต่แรกๆเลยเพราะตอนนี้ผมเป็นขุนนางรองชั้นสามแล้วตุนไว้ตั้งแต่แรกพอถึงภารกิจมันเนี่ยครับพอถึงภารกิจมันเราก็มาใส่ให้เต็มที่เลยใส่หมายถึงว่ามาบวกเนี่ยครับบวกทักษะของพลทหารก็ไปที่พลทหารนะครับแล้วก็ไปที่ตัวไหนก็ได้อ่ะอย่างผมเลือกจงเสียนแล้วกันเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าทักษะรวมที่จะเป็นหกดาวสามดาวอะไรพวกนี้ครับเนี่ยคือทักษะเนี่ยแหละครับทักษะนะครับทักษะนี้ก็จะสามารถเพิ่มได้ด้วยการบวกจากคัมภีร์ตีบวกครับผมแต่มันจะสุ่มให้เรานะครับผมมันไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราบวกจาก อี เอ็กซ์ พี มหาตำราเนี่ยครับอัปเกรดจาก อี เอ็กซ์ พี ตำราเนี่ยมันจะติดให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่เราของต้องเยอะหน่อยเพราะว่ามันบวกให้เราทีแค่แค่อ่าใช้ห่อตำราครับบวกให้เราเพิ่มทีละแค่ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยครับผมอ่าแล้วก็สุดท้ายเป็นมหาตำราหกดาวก็จะเป็นไอเทมที่เราแลกได้จากกิจพิเศษหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดครับผมมาอัปเดตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า drop ยากครับที่ผมแนะนำก็คือให้เก็บ อี เอ็กซ์ พี ตำราเนี่ยเยอะๆครับผมพวกห่อ skill อี เอ็กซ์ พี ตำราครับเก็บไว้เยอะๆเพราะว่ามันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าเมื่อเราบวกเยอะใช่ไหมครับเราก็จะได้อันดับที่หนึ่งมีไว้ต้องมีไว้เยอะครับอย่างน้อยก็สัก เจ็ดแปดร้อย อะครับอ่าห่อ skill อี เอ็กซ์ พี ตำรานะ เจ็ดแปดร้อย ถุงนะครับถึงจะได้ที่หนึ่งแล้วก็พวกตำราคัมภีร์ตีบวกครับต้องมีไว้สักอย่างน้อยก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ อันนะครับต่อต่ออันนะครับหมายถึงว่ายุทธ ห้าสิบถึงหกสิบ อ่าปัญญา ห้าสิบถึงหกสิบ เสน่ห์ ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วก็ปกครอง ห้าสิบถึงหกสิบ ครับผมแล้วก็ต้องมีเพื่อนที่ดีหมายถึงว่าอย่างผมเนี่ยครับในสำนักผมอะครับ อ่าเขาก็มีคนที่เติมอยู่ครับ วี ไอ พี เก้า วี ไอ พี สิบ วี ไอ พี แปด ด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนที่ดีใช่ไหมครับเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเออพี่ผมเนี่ยเป็นตัวเล็กเนี่ยแต่ผมอยากได้อ๋องนะรบกวนคราวนี้ขอผมเป็นอ๋องแล้วกันเพราะว่าแต้มผมนำโดดขนาดนี้รบกวนพี่อย่ามาปาดหน้าเค้กผมแล้วกันนะ อ่าครับผมถ้าเราคุยกันรู้เรื่องเนี่ยยังไงเราก็ได้อ๋องครับผม อ่าผมไม่ได้มีแค่อ๋องเดียวนะครับผมมีอ๋องนี่อีกอ๋องปลาเสียนอีกครับผมแต่ว่าในคราวนี้ผมมาแนะนำแค่เคล็ดลับในการได้เป็นอ๋องจื้อหวนครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำการได้เป็นอ๋องปลาเสียน ครับ แล้วก็แล้วก็ได้การได้เป็นได้ชุดปลาเสียนกงจิ้งอันกงอูเฉิงกงพวกนี้มาด้วยครับอ่าโอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ